เหมือนนะ เหมือนแต่ว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้น ระหว่าง BOSE แท้กับ Sound by BOSE แบบไหนดีกว่ากันถ้าต้องเลือกหนึ่งตัว คลิปนี้มาดูกันค่ะ อันนี้ขอพูดก่อนเลยว่าก่อนที่เราจะทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยส่วนตัวเนี่ยลองฟังทั้ง BOSE แล้วก็ทั้ง Baseus แล้ว คือเราลองฟังหมดเลยทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบ earbud clip on headphone คือเราฟังกันแบบชนรุ่นต่อรุ่นเลย เพราะฉะนั้นขอตอบคำถามที่ใครหลายคนน่าจะคาใจก่อนค่ะ คือว่ามันเหมือน BOSE จริงๆไหม Sound by BOSE เนี่ยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเหมือนนะเหมือนแต่ว่าไม่ได้เหมือนขนาดนั้น ก่อนอื่นคือเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าไอ้ตัว Sound by BOSE ตรงเนี้ยที่มันอยู่บน Baseus เนี่ยมันคือการปรับจูนเสียง โดยที่มีการรับรองมาตรฐานเสียงว่ามันมีความคล้าย BOSE แต่ว่าตัวฮาร์ดแวร์ด้านในไม่ว่าจะเป็น driver หรือว่าจะเป็นพวกแบบว่าชิปต่างๆอะไรเงี้ยมันยังคงเป็นของ Baseus อยู่ แต่ BOSE ตรงเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีต้นตำรับค่ะ ดังนั้นมันเป็นเรื่องของชิปประมวลผล มันเป็นเรื่องของอัลกอริทึมตัดเสียงรบกวน และวัสดุที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ ดังนั้นขอสรุปภาพรวมให้ตรงนี้เลยค่ะว่าถ้าเราจำเป็นต้องเลือกหนึ่งตัวเนี่ยจะเลือกตัวไหนดี ก่อนอื่นต้องตอบคำถามตัวเองก่อนให้ได้ค่ะว่าความต้องการของเราคืออะไร ถ้าความต้องการของเราคือความคุ้มค่าแล้วก็มีเสียงที่ดีเนี่ย Baseus ผ่านฉลุยแน่นอน เพราะว่าต้องบอกว่าเสียงมันดีมากในราคาของมันอาจจะเกินราคาของมันไปด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเรื่องเงินไม่ใช่big deal แล้วก็ยังไง BOSE ตัวเนี้ยมันก็ชนะขาดลอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ANC พลังเสียงยังไงก็ตาม คือมันทำออกมาได้ดีกว่ามากจริง ๆ อย่างไรก็ตามนะคะ 2 ตัวนี้ก็ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันแน่นอนสำหรับใครที่รอดูรีวิวตัวเต็มนะคะ ก็กดติดตามรอไว้ได้เลยรับรองว่ามาแน่นอน